สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาร้านอาเบะโฉมใหม่ มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงร้านมีมุมนั่งด้านนอกด้วย ว้าว มีน้ำหยดด้วยไหลตามผนัง มีม่านกั้นด้วย แล้วก็จะมีมุมกาแฟ นี่ มุมนั่งเล่นใหม่ไว้ถ่ายรูป มีการติดตั้งเหล็กดัดข้างบนด้วยนะ แต่ยังไม่ได้มีอะไรขึ้นมาประดับ เดี๋ยวน้องฝนก็ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมแน่ๆ วันนี้ก็มากินกาแฟค่ะ เย้ บ๊ายบาย